กรมการค้าภายในกระทรวงพาณิชย์จัดงานมหกรรมส่งเสริมการท่องเที่ยวและจำหน่ายสินค้าผลิตภัณฑ์ชุมชนระหว่างวันที่ 20-31 สิงหาคม 2568 ณ ศูนย์การค้าโรบินสัน 3 แห่ง เพื่อสนับสนุนสินค้าจากตลาดต้องชม หมู่บ้านทำมาค้าขาย วิสาหกิจชุมชนทั่วประเทศ กระตุ้นเศรษฐกิจฐานรากส่งเสริมการท่องเที่ยว และสร้างรายได้ให้ชุมชน
ครับสวัสดีครับวันนี้กรมค้าภายในนะครับก็ได้พาผู้ประกอบการนะครับตลาดต้องชมนะครับหมู่บ้านทำมาค้าขายนะครับซึ่งเป็นตลาดในความส่งเสริมกรมค้าภายในตลาดต้องชมมีทั้งหมด250ตลาดนะครับแล้วก็หมู่บ้านมี50หมู่บ้านนะครับซึ่งแต่ละตลาดต้องชมเนี่ยมีเอกลักษณ์อัตลักษณ์ของตัวเองนะครับที่โดดเด่นนะครับซึ่งในแต่ละปีนะครับกรมค้าภายในก็จะพาตัวผู้ประกอบการในตลาดนะครับแล้วก็ในหมู่บ้านเนี่ยออกมาเชื่อมโยงในลักษณะอย่างวันนี้ก็ขอขอบคุณนะครับทางโรบินสันนะครับที่ ให้ความอนุเคราะห์สถานที่นะครับโดยที่มาที่ลาดกระบังนะครับซึ่งเป็นสถานที่ที่มีศักยภาพมีการกำลังซื้อของ ผู้คนมากมายนะครับซึ่งวันนี้ก็มาพาผู้ประกอบการจากทั่วประเทศนะครับไม่ว่าจะเป็นจังหวัดนครนายกนนทบุรีเชียงใหม่นะครับรวมถึงขอนแก่นเนี่ยมาออกร้านนะครับซึ่งวันนี้เนี่ยก็เป็นส่วนหนึ่งของโครงการเชื่อมโยงนะครับผลิตภัณฑ์สินค้าเอกลักษณ์อัตลักษณ์นะครับของ ตลาดต้องชมตลาดหมู่บ้านทำมาค้าขายเข้ามาสู่ตลาดศักยภาพนะครับซึ่งวัตถุประสงค์เนี่ยก็เพื่อที่จะเพิ่มนะครับ ทางเลือกให้กับ ผู้ประกอบการนะครับนอกจากขายของที่ตลาดแล้วในช่วงวันศุกร์เสาร์อาทิตย์แล้วก็ในช่วงจันทร์ถึงศุกร์นะครับก็จะมีตลาดที่รองรับนะครับซึ่งจากที่การเดินสำรวจเนี่ยก็ได้รับการตอบรับเป็นอย่างดีนะครับโดยเฉพาะในสถานที่ของโรบินสันเนี่ยก็มีกำลังซื้อสูงนะครับแล้วก็เป็นกลุ่มเป้าหมายของครอบครัวนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะเป็นรายได้และนอกจากรายได้แล้วเนี่ยก็จะถือว่าเป็นการประชาสัมพันธ์ตลาดให้กับประชาชนใน กรุงเทพนะครับและปริมณฑลเนี่ยรับทราบถึงตลาดด้วยนะครับก็หวังเป็นอย่างยิ่งนะครับว่าขอเชิญชวนพี่น้องประชาชนนะครับก็เข้ามานะครับจับจ่ายใช้สอยนะครับที่ โรบินสันลาดกระบังได้นะครับก็มีของดีนะครับจากทุกภูมิภาคทั่วประเทศโดยเฉพาะของกินนะครับเป็นของกินที่มีอัตลักษณ์เอกลักษณ์นะครับเป็นที่นิยมของท้องถิ่นนะครับภาพรวมของหมู่บ้านทำมาค้าขายตลาดต้องชมนะครับในปีหนึ่งเนี่ยเรามีการส่งเสริมนะครับนอกจากการเชื่อมโยงในลักษณะนี้แล้วเราจะมีการกระตุ้นให้มีการใช้จ่ายนะครับในตลาดต้องชมนะครับในปีหนึ่งนะครับก็จะมีรายได้ทั้งหมดเนี่ยมากกว่า 2,000 ล้านบาทนะครับซึ่งก็คิดว่า ทางรัฐบาลให้ความสำคัญกับมาตรการนี้นะครับ โดยที่จะพยายามที่จะใช้กลไกของตลาดต้องชมเนี่ยเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจฐานรากนะครับ เป็นหนึ่งในโครงการสำคัญของรัฐบาลนะครับ โดยเฉพาะท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์นะครับ โดยสโลแกนไทยทำไทยใช้นะครับ ก็จะเป็นหนึ่งในนโยบายที่สำคัญของกระทรวงพาณิชย์และกรมค้าภายใน ก็จะผลักดันให้ตลาดต้องชมเป็นกลไกในการขับเคลื่อนนโยบายของกรมค้าภายในครับผม กิจกรรมนี้วันที่ 20 ถึง 22 นะครับผมก็มี 3 วันนะครับ แล้วก็จะมีการจัดในที่อื่นต่อเนื่องนะครับ ก็ขอ 20 ถึง 22 22 สิงหาที่โรบินสันลาดกระบังนะครับ ก็ขอเชิญชวนพี่น้องในกรุงเทพมหานครและปริมณฑลนะครับ ก็เข้ามาจับจ่ายใช้สอยมีประมาณ 20 บูธนะครับ จากทั่วประเทศนะครับ นครปฐม นครนายก นนทบุรี เชียงใหม่นะครับ ขอนแก่น สุโขทัยนะครับ ก็จะมี สินค้าและมีเวิร์กช็อปให้กับครอบครัวเด็กๆนะครับทำเวิร์กช็อปกันได้ด้วยนะครับ ก็ขอเชิญชวนให้มากระตุ้นสร้างรายได้ให้กับพี่น้อง ชุมชนเรานะครับ